ครับวันนี้ Kin Only อยู่กับ อีกแนวหนึ่งที่ผมก็ไม่ค่อยถนัดเลย คือ club style ผมก็ต้องมาหา club style เจ๋งๆให้เพื่อนๆได้ดูกัน ผมอยู่กับพี่
ชื่อสมโป๊สนะครับ
พี่โป๊ตนั่นเองครับผม พี่โป๊ตพี่ไอแนวนี้เขาเรียกว่า club style ถูกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
และ club style เนี่ยมันมีแบบตายตัวไหมพี่ว่าลักษณะรถมันต้องเป็นยังไงอะ
ลักษณะรถก็เป็นทรงก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งคนนิยมเอาไดน่าทำ touring แล้วก็พวก Sportster ก็ทำได้
อ๋อ
ปัจจัยหลักของมันอ่ะแต่ง club style ก็แฮนด์ครับ T-bar
T-bar สูงสูงหน่อย
ท่อสองออกหนึ่ง
อ๋อ ท่อสองออกหนึ่งนี่แฮนด์แล้วก็ท่อ
แล้ว สองออกหนึ่ง
สองออกหนึ่ง
แล้วก็เบาะครับ
อืมแล้วก็เบาะ
ส่วนหน้ากากก็แล้วแต่ว่าใครอยากใส่อะไร
อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวถามก่อนพี่ อันนี้มันรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรพี่
นี่เป็นไดน่าโลไรเดอร์ครับ ปี สองพันหนึ่ง เป็นคาบูอยู่เครื่องพันสี่ห้าสิบ ของเดิมคือโลไรเดอร์ดูง่ายๆ
อ่าครับพี่
ไมค์อ่ะมันจะอยู่ที่ถัง แต่ผมอยากใส่ไมค์คู่
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าไดน่ามันก็มีแยกย่อยไปอีกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้คือโรเดอร์
ใช่ครับ ไมค์ตอนแรกไมค์อยู่ที่ถัง ผมก็แต่งคือย้ายซื้อชุดไมค์มา
ครับผม
ซื้อฐานมันมาแล้วก็ย้ายจากถังไปอยู่บนตุ๊กตาแฮนด์ครับ มันจะเหมือนซุปเปอร์ไกด์
อะไรนี้ถังเดิมไหมพี่
ถังเดิมครับ
พูดถึงมันก็อยู่ในจำพวกรถ custom เหมือนกันนะ มันก็คือแต่งอะเนี่ยลายพินลายเขียนอะไรพวกนี้มันก็ไปด้วยกันได้ พี่ได้มานานยังครับพี่คันนี้
อ่าซื้อมาตอนปีหกสามครับ ก็สามปีแล้ว
สาม โอ้สามปีแล้ว ตอนแรกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยไหมครับพี่
ตอนแรกมาคือเป็นเดิมๆเลยครับแฮนด์เดิมท่อออกสอง
อ๋อ
แล้วก็เป็นสีเดิมครับเทาดำ
เริ่มเลยในการจะทำ club style เนี่ย เริ่มจากอะไรก่อนพี่ของพี่คันนี้พี่ทำอะไรก่อน
คันนี้เอาชุดหน้าก่อนเลยนะ เปลี่ยนแฮนด์ครับ เป็นแฮนด์สูงสิบนะตุ๊กตาเนี่ยสูงสิบแล้วก็แฮนด์อีกสองเพราะสายมันถึงหมดเลย
อ๋อ อ๋อไม่ต้องเปลี่ยนสายเลยเหรอพี่
ใช่ครับ เพราะว่าโรไลเดอร์รุ่นนี้สายมันถึงหมดเลยก็โชคดีไป
อืม ตอนเดิมคือแฮนด์มันเป็นแบบไหนครับพี่
เขาเรียกว่าอะไรอะกระเช้าเหรอ
อ๋อ คือทรงมาเฉยๆอย่างนั้นเลยเหรอพี่
ของครับเดิมของโรไลเดอร์เป็น
ก็คือย้ายจากไมค์ตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้
ใช่ครับขึ้นมาตรงแฮนด์เอาไม้มาเป็นไม้คู่เราชอบเราก็เลย
อืม แฮนด์แล้วไปไหนต่อครับพี่
แฮนด์แล้วก็มาท่อ
ท่อ
ท่อก็เป็นท่อสองออกหนึ่งงานไทยบ้านเรา
พวกนี้งานไทยบ้านเราก็มีใช่ไหมครับงานแต่งขับสไตล์
มีมีครับ ราคาจับต้องได้ ถ้าเป็นงานนอกก็จะราคา
อืม
ก็แล้วแต่
แต่เห็น
ใครจะแต่ง
ผมเคยเขาเรียกว่าอะไรอะสืบสืบราคาขับสไตล์ดูมีเว็บหนึ่งเหมือนกันพี่ผมอยากได้ขับสไตล์นั่งดูแม่งทั้งวันเลยนะใน YouTube อะจนอยากจะทำแต่ขับสไตล์แล้วทีนี้พอไปสืบสืบราคาดูโหของแม่งแพงทุกอย่างเลย
ถ้าคนเล่นจริงจะรู้
ผมเลยเบรกไว้ก่อนได้พี่
ว่าของทุกอย่างแพงมาก
เนี่ยแค่แบบแค่ตุ๊กตาแฮนด์อะบางทีแม่งก็หลายพันแล้วอะไม่ใช่
หลายหมื่นเลยดีกว่า
ใช่พี่ผมเคยเห็นเล็กๆเงี้ยแม่งก็แบบเป็นหมื่นแล้วอะผมเลย
ถ้ามีจะมียี่ห้อ ถ้าเป็นสำนักของต่างประเทศพวกบิ๊กออพวกทาชินจะแพง
โอ้โหมันก็ต้องมียี่ห้ออีกเนอะเราเล่นเราก็ไม่รู้
แล้วแต่ว่าใครจะชอบแนวไหนก็เอามาใส่แล้วแต่งบประมาณของแต่ละคน
อ๋อ มันก็มียี่ห้อของมันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ผมก็เลยพักโปรเจกต์นั้นเลยขับสไตล์ผมพอก่อนเลยเจอราคาเข้าไปอ้วกแตก
แต่ข้อดีของมันน่ะ เดินทางสบาย
อ๋อ
ไม่ลำบาก
อ่ะท่อเสร็จแล้วทำอะไรต่อครับพี่
ท่อเสร็จแล้วผมก็เอ่อมาหุ้มเบาะใหม่ แต่ใช้โครงเดิมเนี่ยแหละ
อ๋อ อ๋อ
แต่ให้ร้านบ้านเราเนี่ยแหละครับ แถวบ้าน
อ๋ออันนี้อันนี้คือไม่ได้ซื้อมาใหม่ทั้งเบาะเลยครับ
ไม่ครับ เป็นเบาะเดิมที่ติดรถมาซ้อนสองอยู่แล้ว
แต่ก็มีที่พิงอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ที่พิงไม่มีครับ
อ๋อไม่มี
ที่พิงซื้อมาใส่เบาะนี้ก็ทำร้านแถวบ้านครับ ก็คือเสริมฟองน้ำแล้วก็
แต่ว่า
ใส่ลาย
เขาทำทรงได้อยู่เลยนะ
ครับ เพราะว่าถ้าจะเอา ของต่างประเทศก็สองหมื่นต้องมีพวกซัตเทิลแมนพวกอะไรพวกนั้น
บอกแล้วว่าแม่งโคตรแพงของแม่งแพงทุกอย่างแล้วก็ไอ้ไมค์เนี่ยพี่ย้ายมาตอนที่ทำแฮนด์หรือว่าย้ายที่หลัง
ย้ายที่หลังครับ เพราะเพิ่งมาศึกษาว่ามันย้ายไปที่แฮนด์ได้ แต่เราต้องลงทุนซื้อตัวฐานมาแล้วก็ให้ช่างเขาต่อขึ้น
อืม อ๋อ ขึ้นไป
ใช่ใส่
อันนี้คือใช้ได้ปกติเลยใช่ไหมพี่
มันเป็นต้อน ใช้ได้ครับปกติ
แล้วก็เบาะและและอะไรต่อพี่
พิงหลังครับ
พิงหลังอ๋อผมคิดว่ามันมาชุดเดียวกัน
พิงหลังก็ ก็เอามาใส่ แล้วลายเบาะมันไม่ใช่แบบนี้ ผมก็ไปหุ้มใหม่หุ้มร้านเดียวกันเนี่ยแหละให้ทำให้เหมือนกันได้สีแดง
โอเค โค้ดยกล้อบ้างไหมพี่เพราะว่าผมเคยดูใน YouTube มันสำหรับยกล้อเลยนะพี่แนวนี้ขับสไตล์
ยกล้อไม่เป็น แต่เคยยืนปล่อยมือพักนึง
<laughs>
แล้วรุ่นพี่ก็ออกข่าวก็เลยไม่ยืน
อ๋อเยาวราชใช่ไหมพี่
ครับ ใช่
อ๋อ
ก็เลยไม่กล้ายืนมันอันตรายด้วยครับ
เกมไปเลยครับคนนั้นได้เบาะเสร็จแล้วก็ อันนี้คือจัดทรงคร่าวๆแล้วมันก็จะออกเป็นขับสไตล์เลยใช่ไหมพี่ได้แฮนด์ได้เบาะอะไรพวกนี้
อ่า อย่างหนึ่งครับ
ครับ
เพื่อความปลอดภัยก็กันล้มครับ
อ๋อกันล้ม
ใช่
กันล้มหน้ากันล้มหลังใช่ไหมครับพี่
กันล้มหน้าช่วยได้เยอะ กันล้มหลังก็ก็ช่วยได้นิดหน่อย เวลาเราล้มแปะอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มีการล้มนะ ถังเป็นรอยแน่นอน
ไอไอเนี้ยผมยังพอเข้าใจพี่แต่อันเนี้ย มันไม่ มันไม่ขวางขาคนซ้อนเหรอพี่
ไม่ขวางครับ เวลาคนซ้อนปุ๊บอะขามันจะมาอยู่ข้างหน้านี่ไง
อ๋อ
มันก็จะแบบ
ผมก็จะเข้าตรงนี้พอดี
ใช่ใช่ ผมก็ เข้าร้านกลึงตอนนี้ซื้อร้านกลึง
อ๋อนี่พี่ก็พี่ก็กึ่งเหรอ
หมุนหมุนเข้าไป ครับ แล้วก็ทำสี
อืม โหนี่ก็มีดีไซน์เองด้วยนะ กึ่งด้วยแล้วก็เป็นพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะพี่พวกพักเท้าพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
อ่าพักเท้าพักเท้าก็เปลี่ยนครับ
ก็หาซื้อใส่
พักเท้าก็เปลี่ยนให้มันตรงกับสีรถ
มุมโอเคอยู่นะ
คือก่อนหน้านี้พี่โป๊ต เล่นรถแนวนี้มาก่อนไหมพี่หรือว่านี่คือคันแรกเลย
ไม่คันแรกของผมคือ เอส อาร์ สี่ร้อย
เอส อาร์ ส่วนใหญ่แล้วคนจะเริ่มจาก
แล้ว
เอส อาร์ นะพี่
แล้วทีเนี้ยช่วงนั้นน่ะซีรีส์ Sun Off แม่งดัง
อ๋อ Sons of Anarchy
เราก็ไม่มีตังค์จับฮาร์เลย์ก็ซื้อวีลาโก้มาขับแต่งขับสไตล์ได้จนวันหนึ่งเราพร้อมเราก็ขายสองคันนั้นเพื่อมาเอาคันนี้ได้ไดน่าเพราะซีรีส์
อ๋อ
Sons of Anarchy เลย
มันเป็นก้าวกระโดดที่ไกลหลายช่วงตัวเหมือนกันนะพี่ขึ้นมาไดน่าเลยแต่ว่าก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ดูอยู่นะเพราะว่าเราก็พนักงานบริษัทนะพี่นะต้องเก็บเล็กผสมน้อยนะพี่เพื่อตามฝันนะแล้วก็ขับสไตล์เนี่ยผมเห็นมันจะมีทั้งหัวเล็กหัวใหญ่อันนี้มันไม่เกี่ยวกับรุ่นใช่ไหมพี่มันอยู่ที่เราซื้อมาใส่ใช่ไหม
ทำงานธรรมดา ใช่ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
ไอ้เดิมๆอันเนี้ยเขาเรียกว่าโม่ง เอฟ เอ็กซ์ อาร์ ที เป็นโม่งเป็นหน้ากากตรงรุ่นของรุ่น
อ๋อ
เอฟ เอ็กซ์ อาร์ ที ครับ เอฟเอ็กซ์
อ๋อ
อาร์ มันก็จะเป็นเฟรมมันจะเป็นสามเหลี่ยม
อ๋อที่ผมเคยถามพี่เป็นเป็นเฟรมสามเหลี่ยม
อันนี้ใช่ เป็นเครื่อง อี โว
ก็คือจะเก่ากว่านี้อีก
ใช่ที่เขาฮิตๆกันนะครับคือหน้ากากมันจะของเดิมติดรถมัน
ใช่เขาใช่ที่เขาทำเหมือนพวกตำรวจอะไรพวกนี้ไหมพี่
อันอัน อันนั้นเป็น เอฟ เอ็กซ์ อาร์ พี ครับเป็น Police ตัว P คือ Police ตัว T คือ Touring Touring เรียกง่ายๆมันจะไม่มีไฟตรงนี้
อ๋อกัน อ๋อ
ถ้าจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ อาร์ พี มันจะมีไฟตรงเนี้ย
อ่าอ่าอ่าครับครับ
สีแดงกับน้ำเงินโม่งขาว
อ๋อ แต่อันนี้ไม่มี
ไม่มี
แต่ว่าอันนี้ก็คือชุดแต่งเราไม่ได้เอาตรงรุ่นนั้นมาใช่ไหมพี่
เป็นชุดแต่งเป็นงานสร้างแล้วก็มาดีไซน์ให้มัน
อ๋อ ล้อเดิมก็เป็นแม็กอย่างนี้มาอยู่แล้ว
ใช่ครับล้อเดิมเป็นเป็นแม็กอย่างนี้ครับนี่ของนี่แม็กเดิมก็ไม่ได้แต่ง
เราพูดถึงเรื่องงบได้ไหมพี่ในการแต่งคันนี้
ทั้งคันเลยปะ
ทั้งคันเลยเอาแบบจะเอาทีละชิ้นหรือจะเป็นก้อนใหญ่ดี
ถ้าทั้งคันเลยอ่ะแต่งตั้งแต่ปีหกสามอ่ะ
ครับพี่
ประมาณแสนสอง
อันนี้คือค่าแต่งใช่ไหมพี่
ทั้งทั้งคันนะครับ
โอ้โห
ที่แบบแต่งมาเรื่อยๆ
ทั้งคันคือแสนสอง
เคยคิดคร่าวๆหลายรอบเลยแหละพอตอนหลังก็พอได้ทรงเรียบร้อยแล้วเราก็ดูใน
แล้วนี่พี่แต่งมากี่รอบแล้วพี่
ไอ จี นะเฮ้ยฝรั่งแม่งทำแต่สี แม่งไม่มีสีเดิมเท่าไหร่เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่พี่
เราก็สีเรามันซ้ำคนอื่นแล้วเราก็ชอบสีเลือดหมูแล้วก็ ให้ช่างสีทำให้เลย
ตัด ตัดกันเลยนะเลือดหมูเหลืองเลือดหมูทอง
ลายไฟก็คนนี้ก็ไม่ใช่ใครพี่เป๋
อันนี้งานเขียนของพี่เป๋นะครับพี่แล้วก็
ทั้งคันพี่เป๋
ทั้งคันเลยพี่และและตรงนี้เป็นกลินใช่ไหมครับ
ตรงนี้เป็นแค่ของน้องกลิน
อ๋อกลินมาช่วยเขียนนั่นเอง
ครับ
งานสีคือจะเป็นของพี่เป๋
ใช่ครับ
แล้วก็ผมเห็นมันมีเลขแปดสี่อยู่ข้างหน้าอันนี้คือทำไมต้องแปดสี่พี่
เป็นเลขที่ที่ตัวเองตอนเรียนผมชอบผมรักเลขนี้ไงผมเลยเอา
เหมือนเลขเลขนำโชคของตัวเองใช่ไหมพี่เลขแปดสี่
ครับ ใช่
ดูเลขด้วย เอ
ก็เลยเอามาใส่ แบบล้อแบ็คเกอร์เราก็เอาตัวเลขที่เราชอบมาใส่
แต่ว่ามันเป็นตรงขับสไตล์ที่ลงตัวมากเลยนะพี่แบบว่าคือเห็นแล้วแบบว้าวเลยว่าแบบเฮียขับสไตล์มันก็ต้องประมาณนี้เนาะแต่ว่าผมเห็นต่างประเทศเขาก็ทำแบบสีแบบจี๊ดจ๊าดมากเลยนะพี่
airbrush อะไรมีหมดลายฟงลายไฟต่างประเทศเก่งเรื่องสีอยู่แล้วสำนักซานดิเอโกคัสตอมบางคนถ้าเขาคิดจะขยับเพราะว่าถ้าทำสีมาแล้วเวลาขายมันก็จะมันก็อาจจะขาดทุนนิดนึง
ใช่
แต่ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋ออันนี้คือถ้าเกิดทำสีแล้วคือราคามันจะตกด้วยเหรอพี่
ราคามันจะตกเห็นเขาพูดกันนะไม่ซีเรียสเพราะขายไงขาดทุนอยู่
นะ แต่ <laughs> ผมว่าถ้าเกิดคนเขาชอบรถเราอะพี่ผมว่าเราขายเท่าไหร่เขาก็ซื้อนะ
อ่ะประมาณนั้นแล้วแต่ว่าเราจะดวงเราจะเจอคนแบบนั้นหรือเปล่า
เออ ใช่ เจอคนชอบรถเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมว่าบางคนแบบว่าไม่ต้องแต่งเยอะได้คันนี้ไปคือจบเลยก็โอเคอะผมว่า
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดไปทำเองไหนจะทำสีไหนจะเปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนอะไรผมว่าก็หมดหลายอยู่อะซื้อไปเลยได้ขี่เลยจบ
ครับ
แล้วอันนี้จะมีโปรเจกต์อะไรเพิ่มเติมไหมพี่จะทำอะไรเพิ่มกับคันนี้
ว่าผมจะหยุดพักก่อน ก็มีก็มีที่ขาดไปตอนนี้ก็มีแค่ชิวตรงนี้ครับส่งไปทำอยู่
<laughs> พักก่อนพักก่อน อ๋อปกติมันจะมีคิวตรงนี้อีกเหรอครับพี่
ใช่ครับนี่ไงรูยึดของมันเจ็ดรูแต่ผมนั่นแหละผมใส่ชิวเสร็จผมว่าก็พอแล้วพอเพิ่งเปลี่ยนยางไปก็น่าจะ
อ๋อ
จบจบที่ตรงนี้แล้วล่ะครับ
ครับอันนี้คือถ้าเกิดทำกับช่างจริงก็มีแค่สีที่ทำกับพี่เป๋ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วอย่างอื่นเราก็หาซื้อได้ตามเน็ต Facebook อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเราก็มายึดเอง
และท่อนี้ที่พี่บอกงานไทยนี่
งานเชียงใหม่
มีชื่อสำนักไหมพี่
มีเฟสอะครับช่างโจ้คัสตอมส่วนพวกเครื่องอะไรถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกเนี้ยที่ผมทำไม่เป็นอ่ะก็จะเข้าร้านร้านประจำของผมเป็นร้านพี่ปอ
อ๋อ อ๋อ
เวอร์ไบโซนอยู่ตรงหน้าเมืองเอกทางเข้าเมืองเอก
คือทำฮาร์เลย์โดยเฉพาะเลยเหรอ
ใช่ครับทำมาเล่โดยเฉพาะ
ไอกระเป๋านี้พี่เพิ่งใส่เพิ่มใช่ไหมครับเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนผมเจอพี่ตอน Hot Rod ยังไม่มีกระเป๋า
กระเป๋าอันเนี้ยจะบอกว่าผมซื้องาน Hot Rod ผมก็มีมานานแล้วแต่ผมถอดออก
อ๋อ
เพราะว่าตอนลงประกวด Hot Rod อยากให้มันแบบซิ่งๆเลย
เพียว
ครับผมเลยถอดออกพอจบจากงาน Hot Rod เราใส่โม่งใหญ่เราก็เลยเอากระเป๋าคอนิลี่เนี่ย
ๆเป๋ายี่ห้ออะไรนะพี่
กระเป๋ายี่ห้อคอนิลี่ครับเป็นสำนักของต่างประเทศเลิกผลิตไปแล้วด้วย
อ๋อ อ๋อมันก็คือ
มันเป็นกระเป๋าตรงรุ่นมันไม่ตรงรุ่นหรอกแต่มันจะใส่ได้มันจะใส่ยึดกับขาตะเกียบเนี่ยครับพอดี
อ๋อ
ใส่ของได้เยอะมากเลยกระเป๋า
คือมันก็จะเป็นแนวขับสไตล์เขาก็จะมีกระเป๋าแบบหรือว่าบางคนเขาไม่ใส่ก็ได้
มี บางคนก็ไม่ใส่บางคนก็เป็นกระเป๋าแบบเขาเรียกอะไรไฟเบอร์เลยอะ
อ๋อไฟเบอร์กล่องๆอืม
ครับ แต่ผมชอบแบบนี้มัน
มันครบดีนะ
มันไม่ตายตัวเวลายิ่งใส่ของเยอะๆอ่าได้แต่แต่ระวังเรื่องซิปขาดที่
แพงไหมพี่คู่หนึ่ง
ซื้อมือสองผมได้จากเพื่อนผมมาครับถ้ามือหนึ่งอ่ะสามหมื่นห้า
โอ้ย
ผมซื้อมือสองมา
มือหนึ่งสามหมื่น
รวมส่งเพื่อนผมมันจ้างมาส่งเลยวันเดียวหมื่นแปด
ครับ ครึ่งหนึ่งอู้แต่
หนึ่งหมื่นแปดพัน
ถามว่าราคาแรงไหมก็พอรับได้ใช่มันก็ถูกลงมาเยอะนะแล้วก็ยังใหม่อยู่ด้วย
มันก็ยังใหม่อยู่ เพราะว่าเพื่อนผมมันจะไปซื้ออีกรุ่นหนึ่ง
อ๋อ
ก็เลยขายให้ผมผมผมพอใจกับราคานี้นะมันยังใหม่อยู่เลย มีคนมาขอซื้อต่อหลายคนแต่ผมไม่ขาย
แต่พูดถึงราคาหมื่นกว่าบาทนี่มันก็หนักเอาเรื่องนะพี่แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ยาว
ใช่ไปเชียงใหม่มารอบหนึ่งแล้วกระเป๋าใบเนี้ย
ๆพี่เดินทางบ่อยไหมพี่คันเนี้ย
ก็ตั้งแต่ปีหกสามครับทุกทริปอะใช้คันนี้ไม่บ่อยเคยขึ้นเชียงใหม่รอบเดียวเอง
ไป
ใต้ยังไม่เคยไป
อ๋อไปกับกลุ่มพี่กลุ่มพี่ชื่ออะไรนะพี่
กลุ่มทังกันเฮลครับ
ดักเกิลเฮลนี่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อก็จะขี่รถประมาณนี้หรือเปล่าพี่หรือว่าหลายทรง
ในกลุ่มคือมีทรงขับสไตล์ทุกคันเลย
อ๋อ
เหมือนแบบเป็นแนวทางเดียวกัน
ก็จะเป็นไปในทางขับสไตล์
ครับแต่ไม่ได้รับเฉพาะฮาร์เลย์นะไม่ได้มีฮาร์เลย์ทุกคันนะมีวีลาโก้มีโบ
อ๋อ
กลุ่มผมก็เป็นกลุ่มเพื่อนแล้วก็มาสร้างด้วยกันนะครับไม่ได้ไม่ได้จำกัดว่าเป็นฮาร์เลย์เท่านั้นนะ
ดีดีครับพี่ แต่ฮาร์เลย์นี่มันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะเนาะ
ครับใครใครใครมันก็อยากได้
ใช่ใช่พี่ใช่พี่
อยู่ที่ความพยายามของ
ช่วงเนี้ยผมเห็นพี่กำลังสะสมแรดฟิงเหมือนผมเลยผมจะขอไปดูของสะสมพี่หน่อยได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยวไปดูของสะสมพี่โป๊ตกันดีกว่าชอบเหมือนผมเลยผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่แบบชอบแรดฟิงอ่ะแรดฟิงนี่มันอยู่คู่กับรถ
เป็นครับ
custom มานานมากนะพี่คือแบบเหมือนมันมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแม่งเป็นมัดคอตของรถ custom ไปแล้วอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดู ของสะสมพี่โป๊ตกันดีกว่าไปไปเจอกันที่ห้อง ห้องพี่โป๊ตดิของสะสมเหมือนแกขายของเล่นเลยนะดูดินี่ดูดิแบบว่า
เล็กอีกหนึ่งห้อง
จะไม่มีที่นอนเลยนะพี่ขนาดถุงมูลนี่พี่ก็เอามาใส่กรอบอ่ะพี่
ครับใส่เล่น ก็ผมคิดว่า เดี๋ยวถ้ามีงบทำโรงรถเสร็จก็จะเอาบางส่วนไปไว้ที่โรงรถแหละครับ
เริ่มไม่ถูกเลยพี่อ่าอันนี้คือแรกๆเลยพี่เริ่มชอบเก็บอะไรมาก่อนอ่ะ
ตอนแรกเลยนะ
ครับพี่
ที่ยังยังไม่ค่อยรู้จักเองเก็บโมเดล
อืมโมเดลฮาร์เลย์
ฮาร์เลย์ก่อนแล้วก็มาโมเดลมอไซค์ครับไทอัมซันออฟก็มีนะ
โอ้ แม่งเหมือนเป็นห้องในฝันของเด็กๆนะพี่แบบว่าอยากจะมีของเล่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆห้องผมนี่อายไปเลยมาเห็นห้องพี่ห้องผมก็จะรกๆแบบนี้แหละแต่ว่าห้องพี่เขาจะน่าอยู่กว่าอันนี้ก็จะเป็นโซนแรดฟิงใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ให้เป็นโซนแรดฟิงจะบอกว่าผมดูในเฟซพี่มาผมในหัวผมนะคิดคิดแค่ว่ามันต้องเป็นมุมมุมหนึ่งแน่เลยที่แบบพี่จัดอย่างเงี้ยพอมาโอ้โหเยี่ยแม่งว้าวเลยทั้งห้องเลยพี่ผมแม่งโคตรชอบเลยห้องอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือโห
กับเสื้อ แต่เสื้อ
hot rod พี่พี่เก็บทุกปีเลยนะพี่
จะบอกว่าที่ปาที่ล่าสุดนะครับ
อ๋อ
เขามีปีสองปีสามขาย
อ๋อก็ได้โอกาสซื้อมาพอดี
แล้วก็ปีสี่ซื้อมาส่วนปีหนึ่งเนี่ยเขาไม่มีเราก็ search ใน Google แล้วก็ให้ร้านปริ้นเอาครับ
อ๋อโหก็ดีนะพี่ก็ถือว่ามีได้ครบเลยเป็นความชอบส่วนบุคคลนะฮอตฮอตวิวพี่ก็เก็บโมเดลฮาร์เลย์พี่ก็เก็บโอจุบจุบพี่ก็เก็บจีนเก็บทุกอย่างเลยนะเกี่ยวกับรถเนี่ย
อย่างเรียกว่าในห้อง หลักๆก็เป็นโมเดลพวกมอไซค์ฮาร์เลย์ไทอัมอะไรพวกนี้กับแรฟฟิงหลักๆหมวกส่วนการ์ตูนพวกนี้ก็ชอบแล้วก็ซื้อ
อืม พี่นี่เป็นพวก
ถ้ามันไม่แพงมากก็
rider story อย่างงี้แบบว่าทุกอย่างเกี่ยวกับรถอะเอาหมดอันนี้คือพี่ซื้อทุกเดือนทีละหน่อยทีละหน่อยใช่ไหมพี่
ครับทุกเดือนบางทีเราทำงานเราได้ job จากนู่นจากนี่ก็เจอเจอไม่ได้พี่แมวเชียงใหม่อะบ่อย
<laughs> เหมือนผมเลยพี่
พี่ครับโอนเลยนะ
ทุกเดือนใช่พี่ผมทุกเดือนแล้วผมโรคจิตด้วยชอบจิ้มเงินไว้ก่อนแล้วจิ้มเดือนจ่าย
มันทีนี้มันกลายมันกลายเป็นว่าที่เราติดไปแล้วแต่ว่าจะพักๆมา
ใช่พี่ ต้องพักแล้วพี่ผมว่าพี่น่าจะหมดไปเยอะกับห้องเนี้ย
ก็โมเดลฮาร์เลย์นี่ก็น่าจะครบทุกรุ่นนะ
อืม
ยังไม่ครบอีกสามรุ่นเดี๋ยวสิ้นเดือนไปเอา
แอบ
จองเขาไว้แล้ว
แอบมีของหายากเลยนะไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ค่อยเห็นนะไอ้นี่เนี่ยใช่ไอ้นี่ไม่ค่อยเห็นนะวีลาโก้ปอเตอร์ก็มีใช่
วีลาโก้ครับ ยามาฮ่าวีลาโก้ วีลาโก้รู้สึกจะมีสองคันอีกคัน
อ๋อไม่ค่อยเห็นวีลาโก้แล้วก็มีโมเดล Sons of Anarchy
ใช่มีมีมอไซค์สองคันกับกับหุ่นแจ็คเทเลอร์
และ คันนี้ผมยังไม่มีเลยพี่ขายผมไหมเลย คันนี้ผมยังไม่มีคันนี้อืมคันนี้ยังไม่มีคันนี้ยังไม่มี
คันนี้เหรอ คันนี้ซื้อมาซื้อมาตอนนั้นห้าร้อยรวมส่ง
อืม
ใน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 เพจแรปฟิงก็แหละในเพจมูน
เนี่ยอันนี้ก็เป็น Red Fink พี่เขาจะ
อันนี้ได้ได้มาซื้อซื้อพี่ท็อป
พี่เขาก็จะเก็บเกือบหมดเลย
พี่ท็อปค่ะก็มีพวกหมวก
คือทุก คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถพี่
มีหมวกสมัย เอส อาร์
อ๋อก็จะญี่ปุ่นหน่อยใช่ไหมพี่อันนี้ก็จะหมวกมาขับสไตล์แล้ว
นาฬิกาก็มีนะ แต่มัน
อันนี้อันนี้ เอ เอฟ แท้ไหมพี่
ไม่แท้ครับอันนี้เป็นของ
อ๋อ แต่เราก็เก็บไว้
จำเฟซเขาไม่ได้แล้วของผมยาวๆอ่ะ
อืมอ๋อไอพวกรูปพวกนี้พี่ก็ชอบก็เก็บเก็บไว้ดูสปีด
ได้ตามงานมาก็เอามาใส่กรอบ
เฮ้ยยังไม่มียังไม่มีโปสเตอร์ช่องผมเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเอามาให้แล้วเนี่ย
นี่ครับ
อ๋อมีมี
เดี๋ยวจะเอาออก
<laughs> หรือก็ไม่มีโหนี่ไม่มีเดี๋ยวส่งมาให้
เอาออกมาใส่กรอบ
เดี๋ยวต้องขยายห้องแล้วนะพี่ผมว่ามันจะไม่มีที่แปะแล้ว
ก็
แอร์พี่นี่ก็เต็มไปหมดเลย
ไฟก็ไม่เว้น ติดหมด
<laughs> โหฮอตวิวมูนนี่พี่เขาก็มี
มีหกคันมั้ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าคันคันที่หกจะเป็นนก
คือ แล้วพี่มีอะไรแบบว่าเจาะจงแบบชอบเป็นพิเศษไหมพี่
ตอนนี้เหรอตอนนี้เก็บแอฟฟิง
แรดฟิง
ใช่
อย่างเดียวอ๋อก็คือตอนนี้ก็คือตามเก็บแรดฟิง
ใช่เพราะมอเตอร์ไซค์อีกสามคันก็ครบแล้วทุกรุ่นของฮาร์เลย์เราเอาทุกรุ่นพอแล้ว
นี่ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นห้องผมก็จะทุกอย่างก็จะอยู่ที่พื้นหมดเลยพี่แต่มันจะเละอยู่ที่พื้นอ่ะผมไม่ค่อยได้เก็บครับแบบนี้เลย
ก็ รออะไรเข้าที่ก็จะซื้อตู้กระจกมาใส่
ก็เนี่ยเดี๋ยวรอพี่จะซื้อกำลังซื้อตู้กระจกใช่ไหมพี่
ครับ
เอาเป็นคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราถ่ายของสะสมของพี่โป๊ตให้ดูด้วยว่าห้องนี้มันน่ารักจริงๆมันมันเขาเรียกว่าอะไรจะบอกว่าน่ามาก็ไม่ได้นะไม่ต้องมานะจะบอกว่าเออมันคือห้องในฝันของแบบเด็กผู้ชายอ่ะเด็กผู้ชายชอบประมาณเนี้ย
ที่ชอบรถ
ใช่ที่ชอบรถอันนี้เราก็จะฝากช่องทางติดตามพี่โป๊ตได้ที่ไหนได้บ้างครับพี่
เฟซบุ๊ก เลยครับ สมโปส
เฟซ เฟซบุ๊กเขียนว่าสมโป๊ตนะครับเดี๋ยวเราแปะไว้ให้ด้วยถ้าใครชื่นชอบขับสไตล์หรือว่าของสะสมแบบแรดฟิงต่างๆนะมาส่องเฟซพี่โป๊ตได้เลยไม่ผิดหวัง
สอบถามได้ซื้อที่ไหนอะไรยังไง
สอบถามได้ด้วยซื้อที่ไหนอะไรยังไงเป็น guideline ให้ด้วย
ทักมาสอบถามได้ครับ
ได้ครับเขาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วเจอกันแล้วผมจะหารถเจ๋งๆมาให้ดูอีกบ๊ายบายวันนี้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายครับเจอกัน